ครับเรามาดูกดจุดชะลอความแก่นะครับทำให้ใบหน้าอ่อนเยาว์ ตำแหน่งที่จะกดเนี่ยก็จะอยู่บริเวณนี้ครับก็คือลากจากนิ้วก้อยเนี่ยลงมานะครับแถวข้อมือเนี่ยออกมาประมาณสัก2นิ้วนะครับอยู่ประมาณนี้ ให้ใช้นิ้วโป้งเป็นตัวกดนะครับ กดนับ1ถึง5ในใจ แล้วก็ปล่อย นะครับ กดซ้ำนับ1ถึง5ในใจ แล้วก็ปล่อย ทำอย่างนี้สัก10รอบ นะครับกดนับ1ถึง5ในใจ แล้วก็ปล่อย กดนับ1ถึง5ในใจนะครับ สามารถสลับมาทำอีกด้านหนึ่งได้นะครับก็เหมือนกันนิ้วก้อยลากลงมานะครับแล้วก็ ลงมาจากตรงนี้นิดนึงนะครับใช้นิ้วโป้งของมืออีกด้านหนึ่งเป็นตัวกด นับ1ถึง5นะครับปล่อย นับ1ถึง5ปล่อย นับ1ถึง5นะครับ จุดนี้จะช่วยให้ ใบหน้าอ่อนเยาว์ลบริ้วรอย ลองทำกันดูนะครับ